พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธานสุโขทัย พระกรรณสองข้าง ราชาดำ เนื้อผสมแม่พิมพ์เผาโบราณ องค์พระสร้างตามแนวพุทธศิลป์ สมัยสุโขทัยอันงดงาม โดยปรับรูปแบบจากพิมพ์พระประธานในกรอบซุ้มครอบแก้ว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญของพระสมเด็จวัดระฆัง แต่เสริมความอ่อนช้อยแบบสุโขทัยในองค์พระ นั่งสมาธิราบ พระกรรณทั้งสองข้าง ยาวจรดพระอังสาอย่างมีมิติ ถือเป็นพิมพ์พระประธานสุโขทัย พระกรรณสองข้างที่พบได้น้อย พุทธศิลป์และพุทธพิมพ์ องค์พระสร้างตามแนวพุทธศิลป์สมัยสุโขทัยอันงดงาม โดยปรับรูปแบบจากพิมพ์พระประธานในกรอบซุ้มครอบแก้ว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญของพระสมเด็จวัดระฆัง แต่เสริมความอ่อนช้อยแบบสุโขทัยในองค์พระนั่งสมาธิราบ พระกรรณทั้งสองข้าง ยาวจรดพระอังสาอย่างมีมิติ ถือเป็นพิมพ์พระประธานสุโขทัย พระกรรณสองข้างที่พบได้น้อย พระเศียรมนเล็ก ปลายเปลวพระเกศแหลมโค้งงอน พระกรรณยาวชัด เสมอพระอังสาทั้งสองข้าง ซุ้มครอบแก้วชัดลึก โค้งเว้าแบบธรรมชาติไม่แข็งทื่อ พุทธคุณด้วยเนื้อที่เข้มขลังและพุทธศิลป์ที่สมบูรณ์แบบ ทำให้พระพิมพ์นี้เชื่อกันว่าให้พุทธคุณครอบจักรวาล อาทิเช่น เมตตามหานิยมเป็นเลิศ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตราย เจริญในหน้าที่การงาน เสริมบารมี จิตมั่นคงสงบเย็น เหมาะสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ลักษณะเนื้อพระ เนื้อองค์พระเป็นเนื้อดำเผาโบราณ หรือที่นิยมเรียกกันว่า ราชาดำ โดยใช้วัตถุผสมมวลสาร ตามสูตรดั้งเดิมของสมเด็จโต อาทิเช่น ผงพุทธคุณ ผงวิเศษทั้งห้า เถ้าธูปบูชา เกสรดอกไม้แห้ง ผงถ่านไม้กฤษณา น้ำว่านสมุนไพรโบราณ ผ่านการเผาในเตาแบบโบราณ ทำให้เนื้อแน่นแกร่ง มีแร่เกล็ดขาวละเอียด กระจายทั่วพื้นผิวอย่างเป็นธรรมชาติ เนื้อจัดดูดซับแสง มีความลึกของผิว และส่องเห็นความเก่าด้วยตาเปล่า ความเก่าและธรรมชาติขององค์พระ ผิวพระมีรอยร่อนราขาวอย่างธรรมชาติ มีความลึกของเนื้อ และการแห้งตัวตามกาลเวลา ขอบข้างมีการยุบตัวเล็กน้อยจากการหดตัวของเนื้อพระ